สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับดิฉันโรจเลขสุรการโกศลนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะพอทราบกันมาบ้างนะคะว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะทำงานเพื่อพี่น้องเกษตรกรมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะคะซึ่งในแต่ละปีทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะมีนโยบายต่างๆเพื่อที่จะออกมาให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ทำงานอย่างมีคุณภาพซึ่งก็จะแตกต่างกันออกไปในทุกๆปีค่ะในปี 2560 นี้นะคะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้พัฒนาเกษตรกร 4.0 อย่างครบวงจรค่ะเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยสู่ความมั่งคั่งและมั่นคงอย่างยั่งยืนค่ะซึ่งในวันนี้เองนะคะเราได้รับเกียรติจากรองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินจะมาพูดคุยเกี่ยวกับนโยบายต่างๆที่รับมาจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมไปถึงทางกรมพัฒนาที่ดินด้วยขอเชิญพบกับนะคะท่านรองเข้มแข็งยุติธรรมดำรงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตามที่ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะท่านก็ได้มีนโยบายแล้วก็ประกาศให้ปี 2560 นี้ค่ะถือว่าเป็นปีการยกระดับสินค้าเกษตรสู่ความยั่งยืนมากขึ้นทางกรมพัฒนาที่ดินเองก็มีการรับนโยบายตรงนี้มาและสานต่อไปยังไงบ้างคะ
ครับขออนุญาตย้อนกลับไปปี 2559 สักเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
ในปี 2559 เนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะเนี่ยท่านได้มีนโยบายให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
ค่ะ
เป็นหลักในการทำงานตลอดปี 2559 ก็คือต้องลดต้นทุนการผลิต
อืมค่ะ
นะครับต้องเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรและสุดท้ายเนี่ยคือต้องสร้างเพิ่มโอกาสในการแข่งขันของพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่งจากนโยบายหลักๆทั้ง3ประการนั้นนะก็เป็นที่มาของ
ค่ะ
6 โครงการใหญ่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ค่ะ
ซึ่งเราก็ได้ทำมา ตลอดปี 2559 นะครับซึ่งมีโครงการซึ่งอาจจะคุ้นหูเรานะครับก็คือในเรื่องของโครงการแปลงใหญ่
59 ค่ะ ค่ะ อา
นะครับโครงการสพก 882 ศูนย์นะครับ
ค่ะ
AgriMap
AgriMap ค่ะ
แผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุกนะครับแล้วก็ในเรื่องของการจัดทำธนาคารสินค้าเกษตรนะครับ
อา ค่ะ
แล้วก็เรื่องอื่นๆ
อืม
นะครับพื้นที่ของสปก.นะครับซึ่งตลอดปี
ค่ะ
2559 เนี่ยเราได้ดำเนินการตามนโยบายมาค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับอาจจะเริ่มต้น
ค่ะ
ช้าแต่ว่าผมคิดว่าความช้าอยู่ที่ความชัดเจนนะครับแล้วก็
อา ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยก็ได้รับการยอมรับจากพี่น้องเกษตรกรครับ
แล้วก็ก้าวมาสู่ 2560 ซึ่งเราก็สานต่อนโยบายเดิมจากปีที่ผ่านมา
ครับ ครับ
อย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้นะคะจะเห็นว่าท่านรองพูดถึงเรื่องของเกษตรแปลงใหญ่เกษตรแปลงใหญ่เราทำมาตั้งแต่ปี 59 ตรงนั้นเนี่ยเราทำไปถึงตรงไหนอย่างไรบ้างและสานต่อมาถึงปีนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ใช่ครับ ครับจากปี 2559 เนี่ยเรามีเป้าหมายในการที่จะเข้าไปดำเนินการนะครับ
ค่ะ
ทั้งประเทศเนี่ย600 แปลง นะครับก็มีพื้นที่ในการที่จะเข้าไปบริหารจัดการอยู่
อืม
ติดเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณ 1,500,000 ไร่
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็มีพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการกับเราประมาณสัก10,000 ราย
อืม
นะครับซึ่ง เราก็เข้าไปบริหารจัดการพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ค่ะ
ทั้ง600แปลงเนี่ยมันก็จะครอบคลุม
อืม
ผลิตผลทางการเกษตรเนี่ย ครอบคลุมในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพืชไร่พืชสวนนะครับผลไม้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปศุสัตว์
ค่ะ
ประมง
อื
นะครับ
ม
ทั้ง600แปลงเนี่ยก็จะกระจัดกระจายตามกิจกรรมของพี่น้องเกษตรกรในแต่ละภูมิภาคต่างๆนะครับแล้วก็เรามีแปลงต้นแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยยกแปลงต้นแบบมาจังหวัดละ1แปลงก่อน
อื
76แปลงนะครับเพื่อที่จะเป็นต้นแบบให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ย
มค่ะ ค่ะ
ได้เข้ามาดูซิว่าในการบริหารจัดการแบบแปลงใหญ่เนี่ยควรจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับซึ่งองค์ประกอบแรกๆเลยเนี่ยเราก็จะมีอยู่คือตัวของพี่น้องเกษตรกรเองกับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
โดยหาจุดที่จะมาพบกันนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นกลวิธีอาจารย์ฉลาดของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็คือว่าท่านได้หาจุดเรียนรู้มาสักจุดหนึ่งซึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เป็นจุดเรียนรู้ซึ่ง ราชการเป็นคนทำ
ค่ะ
แต่ขอเป็นจุดเรียนรู้ซึ่งเป็นของพี่น้องเกษตรกรเองซึ่งเป็นผู้นำนะครับโดย
พี่น้องเกษตรกรเอง ค่ะ
ขั้นต้นเนี่ยเราขอเป็นอำเภอละ1จุด
อื
นะครับซึ่งเรามีตัวย่ออาจจะเคยได้ยินนะครับ
ม ค่ะ ค่ะ
เป็นตัวย่อว่าสผก.
อื
นะครับย่อมาจากศูนย์เรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรนะครับมีจำนวนทั้งสิ้น
ม เกษตรค่ะ
882 ศูนย์
อื
ในแต่ละอำเภอครอบคลุมทั้งประเทศไทยนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นจุด
ม ค่ะ ค่ะ
พบปะกันของพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยจะไปจัดข้อมูลในเรื่องของความรู้ซึ่งพี่น้องเกษตรกรในภูมิภาคนั้นในอำเภอนั้นเนี่ยมีความสนใจเป็นจุดนัดพบกันนะครับมี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จุดสาธิตต่างๆเพื่อจะให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรในการดำเนินกิจกรรม
อืม ค่ะ ซึ่งตรงนี้เองคือเป็นทางด้านของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยแหละที่เรามีบทบาทหน้าที่ที่จะเข้าไปดูแล
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือเหมือนเราไปเป็นโค้ชเราเป็นผู้ช่วยในการให้ความรู้
ครับ
ในแต่ละพื้นที่เลย
หนึ่งองค์ความรู้ที่เราเอาไปบรรจุลงในที่สพก.ทั้ง 882 ศูนย์ก็คือ
ค่ะ
ข้อมูลทางด้านความเหมาะสมของดินในการปลูกพืชแต่ละชนิด
อืม
นะครับซึ่งเรา
ค่ะ
หากจะยกทุกพืชก็คงจะเยอะเกินไปนะครับเราก็มองว่าในอำเภอนั้นๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีพืชเศรษฐกิจซึ่งพี่น้องเกษตรกรสนใจปลูกเนี่ย ประมาณสักยกตัวอย่างไปสัก4ชนิดพืชเพื่อเป็นตัวเลือกในการให้กับเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรเนี่ยลองเลือกดูว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
หากท่านจะเลือกปลูกพืช
อา
ควรจะเลือกอะไร
ควรจะมีนะ 1 2 3 4 เหมือนเป็น
นะครับ
choice
ใช่ครับ
ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ลองเลือก
ใช่ครับ
เนี่ยเหมาะกับดินในพื้นที่แบบนี้อย่างไรบ้าง
ใช่ครับ
เพื่อที่พี่น้องเกษตรกรจะได้ เข้ากลับเข้าสู่นโยบายอย่างที่บอกไปลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและก้าวไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนได้ด้วยตอนนี้มาถึงปี 2560 มีการวางเป้าหมายในอนาคตไว้ยังไงบ้าง
เป้าหมายของปี 2560 เนี่ยจาก 600 แปลงในปี 2519 นะครับแล้วมองเห็นว่ามันมีทางแล้วเป็นการเดินทางที่ถูกทางนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับกับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยในปี 60 เนี่ย 60 เนี่ยครับเราเพิ่มมาอีก 900 แปลง
โอ้ค่ะ
นะครับ เพิ่มจำนวนของพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
นะครับแล้วก็โดยเฉพาะเพิ่มพื้นที่ในการที่จะเข้ารวมกลุ่มนะครับจากประมาณ 1,500,000 ไร่
ค่ะ
ในปี 60 เพิ่มเป็นประมาณ 5 ล้านไร่นะครับในแต่ละกิจกรรมซึ่งก็ครอบคลุมทุกมิติเช่นกันไม่ว่าจะเป็น
อืม ค่ะ
ข้าวพืชไร่พืชสวนปศุสัตว์หรือประมง
ค่ะ อืม
แล้วแต่กิจกรรมของพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็ผมคิดว่าการรวมกลุ่ม
ค่ะ
ครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการรวมกลุ่มซึ่ง คนของกระทรวงเกษตรเนี่ย
ค่ะ
ต้องทำงานอย่างเต็มที่โดยเฉพาะ พี่น้อง ของเจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรซึ่งอยู่ตามภูมิภาคต่างๆอยู่ตามจังหวัดต่างๆนะครับซึ่งบริหารจัดการโดย
ค่ะ
Single Command เนี่ย
ค่ะ
คงจะต้องทำงานหนักแล้วก็มีความใกล้ชิดกับพี่น้องเกษตรกรมากยิ่งขึ้นใช่ครับ
เพิ่มมากขึ้นอีกนะคะในปี 60 นี้นะคะแหม
ใช่ครับ
เตรียมพบกันได้นะคะในปี 60 นี้เดี๋ยวไปอย่างเต็มที่นะคะก็ต้องให้กำลังใจด้วยนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ในทุกพื้นที่นะคะเพราะว่าต้องทำงานกันอย่างหนักเพิ่มมากขึ้นเลยทีเดียวค่ะสุดท้ายค่ะให้ท่านรองเข้มนะคะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะคะที่ชมอยู่ทางบ้านสักนิดหนึ่งค่ะ
เต็ม ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ทรัพยากรดินนะครับเป็นทรัพยากรที่มีค่าของประเทศไทยนะครับหากว่าพี่น้องเกษตรกรหรือบุคคลอื่นซึ่งประสงค์จะใช้ทรัพยากรดินแล้วเนี่ยอยากจะฝากครับว่าหากท่านได้ใช้ทรัพยากรดินของประเทศอย่างชาญฉลาดนะครับสิ่งตอบแทนที่ท่านจะได้คืนมันมหาศาลนะครับแต่คงไม่ใช่ในเรื่องของการตอบแทนอย่างเดียว พึงที่จะต้องคิดในเรื่องของการอนุรักษ์ไว้รักษาไว้นะครับ ให้มีความยั่งยืนนะครับเราคงไม่ใช้ทรัพยากรดินเฉพาะในรุ่นของเราแต่สมควรครับที่จะต้อง มีการปรับปรุงมีการส่งเสริมมีรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดินไว้ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานของเรานะครับกรมพัฒนาที่ดินเป็นกรมหนึ่งครับซึ่งเรามีองค์ความรู้ ในเรื่องของการพัฒนาที่ดินในทุกรูปแบบเพื่อที่จะให้ ผู้ที่สนใจหรือผู้ที่ประสงค์จะใช้ทรัพยากรดินนั้นใช้ดินอย่างถูกวิธีนะครับดินเมื่อมีการเกิดแล้วนะครับมันมีการคงอยู่ กรมพัฒนาที่ดินมีหน้าที่ในการที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับทรัพยากรดินนะครับ